อู้ อู้เยอะจัง อุ้ยเยอะมากทุกคน bet 5เข้า free game ได้มา677 บาท รวมของเก่าเป็น859ว้าว ว้าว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  คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับแคทลี่อีกแล้วเหมือนเดิมเลยนะคะดูกันเพื่อความบันเทิงเนาะทุกคนเนาะมาคลิปนี้เรามากับเกมค็อกเทลแคทลี่อัดไว้ตอนบ่าย 3:50 นะคะแต่ก็ลงช่วง2 ทุ่มเหมือนเดิมนะ เรามากับทุน 200 บาทเกม PG นะคะเกมค็อกเทลนะหรือว่าเกมมีสาวขี้เหล้านะคะทุกคนเว็บที่แคทเล่นอยู่ทุกคลิปในช่อง YouTube จะเป็นเว็บ messiblue นะคะไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn นะทุกคนหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้เลยกีฬาคาสิโนสล็อตเกมไพ่หวยคือมีครบเลยนะคะแล้วก็จะมีค่ายหลายค่ายมากให้ทุกคนได้เลือกเล่นกันเลยนะคะโอเคไหมใครอยากเล่นเว็บ messiblue เดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะแล้วก็นี่แคทลี่มีกลุ่มด้วยทุกคนในกลุ่มใครแตกใครปังเกมไหนมาเขาจะส่งลงกลุ่มบอกกันตลอดนะนี่อย่างตอนมินก็แตกสาวถ้ำมาแต่ส่วนตัวแคทลี่อ่ะตอนเนี้ยที่แคทกำลังอัดอยู่แคทอะลองกดสาวถ้ำมาแล้วสาวถ้ำไม่แตกให้แคทเลยอาจเป็นเพราะว่าเมื่อวานแคทแตกสาวถ้ำมาแล้ววันนี้สาวถ้ำตอนบ่ายมันก็เลยแบบไม่จ่ายให้แคทหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแคทก็เลยหนีมาอัดค็อกเทลตอนมินแตกสาวถ้ำมาเขาก็ส่งลงกลุ่มนะนี่พี่ท็อปนะคะพี่ท็อปก็แตกเกมโจรปล้นนะคะเกมปล้นมาเขาก็แนะนำว่าให้แคทไปตามเนี่ยทุกคนถ้าใครอยากเล่นเว็บ messiblue ตามแคทนะสามารถดูในกลุ่มเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นได้เลยนะคะโอเคไหมแล้วก็มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีในกลุ่มทุกวันด้วยไม่ว่าจะเป็น50 บาทหรือว่า100 บาทเครดิตฟรีไม่ต้องทำยอดไม่ต้องทำ turn เอาไปปั่นเอาไปเล่นได้กำไรเท่าไหร่อยากถอนเท่าไหร่ถอนได้เลยนะคะเดี๋ยวแคทจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะทางลิงก์ทางเข้ากลุ่มด้วยนะคะโอเคมาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าทุกคนมาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าทุน200ขอไป bet 3เลยเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปที่2ที่แคทอัดคลิปแรกแคทไล่ bet แล้วฝากถอนเงินฝากถอนเงินไปแล้วรอบแรกรอบแรกทุน300กำไรมา 4,000 กว่านะคะคลิปนี้ก็เลยทุน200แล้วกันลองลด ลงมาอีกสัก100เนี่ยดูดิ bet 3ยังไหลดีอยู่เลยเต้า bet 3ยังไหลดีอยู่เลยเต้า ก็มาดีคะลายเกมกำลังดีคลิป1กับคลิป2ก็จะดีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวคลิปที่4อ่ะเริ่มจะคอแห้งละ เริ่มจะคอแห้งคอห้อยละ ไหลไปไหลไป เดี๋ยวหมดเดี๋ยวโอ้ยว่าจะซื้อ bet 3แต่มี300กว่าบาทยังไม่ซื้อดีกว่าทุกคนไหลนอกไปก่อน ไหลนอกไปก่อนใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆใจเย็นๆแน่ช้าๆได้พาเล่มงาม <laughs> ไม่รู้เล่มงามจริงหรือเปล่าใครไม่เคยเล่นเกมค็อกเทลแค่แนะนำว่าลองเล่นนะตัวคูณแต่ละแก้วคือแบบกระหน่ำมาก ยิ่งเวลาซื้อนะตัวคูณแบบโอ้โหไปถึงคูณ8คูณ16อ่ะแล้วถ้าวายมา4ช่องนะมันจะรวบตัวคูณทั้ง4แถวไปเลย ก็คือถ้ามันวาย4ช่องแล้วตัวคูณเริ่มตั้งแต่ตัวคูณ8คูณ12คูณ16คูณ18มันก็จะรวบตัวคูณเป็นคูณ40 50ไปเลยรวดเดียว มันไม่เหมือนสาวถ้ำกิเลนไดโนอะไรอย่างนั้นที่มันจะเพิ่มตัวคูณแบบไปทีละหน่อยอ่ะเข้าใจไหม ขอไป bet 5ต่อเลยละกันอีก30หมุนมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห bet 5โอ้โหโอ้โห ไหลแบบว่าเรียกงูมาก โอ้โหโอ้โห โอ้โหไหลแบบไม่มีวายด้วย เออวายคู่ เออเห็นไหมวายมันอยู่แถว2กับแถว3มันก็จะรวบแก้วตัวคูณ2แก้วแรกไป วายอยู่แถวไหนมันก็จะเอาตัวคูณแถวนั้นไปเนี่ยทุกคน อ้าวอ้าวอ้าวไหลนอก bet 5ได้มาอีก373 บาท มันมาให้แคทเรื่อยๆนะทุกคน เออถึงมันจะมีไหลทิ้งบ้างแต่อย่างน้อยมันก็ยังให้แคทนะ ดีกว่ามันไม่ให้แคทมาเลยเด้อ ดีกว่ามันไม่ให้แคทลี่เลย โอ้แคปไม่ทัน เออพอแคทกดหยุดให้มันแบบเป็นเงินก้อนมาสำเร็จอะ เวลาเมื่อกี้มันกำลังไหลเงี้ยพอแคทกดหยุดปุ๊บแคทก็จะแคปไม่ทันแล้วทีนี้ แต่ถ้าแคทกดปล่อยทิ้งไว้อะคนอื่นเขาก็จะแบบว่า คนดูก็จะเบื่อไงเออแคทก็เข้าใจ อ่ะอันนี้แค่200กว่าแคทไม่กดหยุดนะรอมันไหลไป เดี๋ยวขอแคปลงกลุ่มก่อนว่าเอ้ยไหลนอก bet 5นะ ได้มาเท่านี้เท่านี้ จะถึง200แล้วทุกคนขอโทษขอโทษ จะถึง260แล้วใจเย็นๆขอแคปขอแคป ขอแคปขอแคปขอแคป เดี๋ยวจะได้ส่งลงบอกคนในกลุ่มไงเผื่อคนในกลุ่มจะได้ไปตามแคทลี่นะ โอเค super mega win ไปเลยไหลนอก bet 5อ่ะเดี๋ยวต่อไปจะรีบแคปรีบกดแล้ว เอ้า เฮ้ย เอ้า เข้าฟรี เอ้า เข้าฟรี bet 5ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ดูซิถึง500หรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมเห็นตัวคูณไหม ดูตัวคูณดูตัวคูณ อย่างดีเอออย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยวเลย กดหยุดกดหยุดกดหยุด กลัวทุกคนเบื่อแคทลี่อ่ะ ไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อ เออวายโอ้โหรวบตัวคูณคูณ4เอง เสียดายมากอู้ อู้เยอะจัง อุ้ยเยอะมากทุกคน bet 5เข้าฟรีเกมได้มา677 บาท รวมของเก่าเป็น859ว้าว ว้าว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  สุดยอดสุดยอด มาอีกมาอีก ได้อีกได้อีกค็อกเทล เอาไหลดิ้งเลย อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน ถือว่าเยอะถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อ ยังไม่อยากซื้อนะตอนนี้ ยังไม่พร้อมที่จะฟัง ไม่รับสาย ไหลหน่อยไหลหน่อยเฮ้ย อยากลองซื้อทุกคนซื้อเลยดีกว่า ซื้อเลยดีกว่ามีตังค์ซื้อละ แต่ถ้าไม้นี้ซื้อเกลือมแคทไม่มีไม้สองแล้วนะ ไป375 บาท ตึงตึงเพลงมันมาก ค็อกเทลเพลงมันมาก โอ้โหเนี่ยวาย3ช่องอู้เสียดายตัวคูณเพิ่งเริ่มต้นคูณ2โอ้โหกำไรแล้ว กำไรแล้ว ซื้อก็กำไร เชดเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคน ซื้อ375นะคะโอ้โห ดูดิเออเหอะคูณ6ไปดีครับ คูณ6ไปดีครับ คูณ6ไปดีครับ475อย่างสวย ไปทุน200คลิปนี้ได้กำไรอีก 2,600 2,500 สวยจัดค็อกเทลลายเกมสวยจัดแคทเคยเข้าฟรีในฟรี bet 30ได้มา 14,000 อ่ะแต่ว่ารอบเดียวนะ ครั้งเดียวในชีวิตนั่นแหละหลังจากนั้นก็ไม่เคยเข้าฟรีในฟรีแล้วแตกเป็นหมื่นในแคทลี่อีกเลยค็อกเทล แต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้เข้าฟรี bet 5ได้มาไอ้เท่าไหร่นะ800รอบนี้ซื้อ bet 5ก็แตกมี 1,200นะอุ้ย1212เลขสวยจัด ขอลอง bet 30หน่อยมา30หมุนเดี๋ยวถอนละ เดี๋ยวถอนละตอนนี้มีทุนขอเสี่ยงๆหน่อยไป bet สูงเลยเผื่อมันไหลนอกมา 2,000 ก็ตุ้มเดียวเองนะทุกคนลายเกมไหลดีอ่ะขยับ bet สู้เลยขยับ bet ขึ้นสู้ ถ้าเราไม่เสียดายนะแต่ถ้าเราแบบนานๆทีแตกอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้ถอนก่อนดีกว่า save save ตัวเองทุกคนเอาไว้เป็นทุนในวันพรุ่งนี้ต่อๆไปนะครับ เอ้ยสวย เอ้าโอ้โหไม่ไหลละ10อะช่องหนึ่งน่ะ โอ้โห bet 30จะพาเกิดหรือพาร่วงเนี่ยค็อกเทลเอ้ย พี่สาวขี้เหล้าปกติเขาจะอัดค็อกเทลตอนดึกๆนะเพราะว่าเกมมันเป็นแบบว่าค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องจิบค็อกเทลตอนดึกป้ามันก็จะมาจิบค็อกเทลตอนบ่ายอะแคทลี่ แต่วันนี้มันมาให้แคทไงตอนบ่าย ไหลได้อยู่ได้อยู่ทุกคน ไปกันต่อไหมล่ะ อยากลอง bet 40ว่ะ ใจเย็นอย่าก็ใจเย็นแคทลี่เนี่ยได้มาอีก696ทุกคน อุ้ย50บ่ไหวบ่ไหว40ก่อน30หมุนไป ขอถอนสัก 4,000 มาโลภอีกแล้วโลภอีกแล้วแคทลี่โลภอีกแล้ว เนี่ยจะถึง 4,000 แล้วมันถึงอยู่แล้วทุกคน ไม่มีทางที่เราจะร่วงต่ำไปกว่า 3,000 แน่นอนเชื่อใจแคทเถอะ แคทขยับ bet สู้อะแต่ถ้าเล่น bet ต่ำมาแล้วไล่มา bet สูงอะแล้วถ้า10หมุน20หมุนมันไม่ไหลให้ลดลงไปเลยนะคะให้ลดลงกลับไป bet ต่ำเหมือนเดิมเลยเพราะว่าบางเกมบางช่วงอะ bet มันจ่ายแต่ bet ต่ำมันไม่จ่าย bet สูง ระวังระวังกันด้วยนะทุกคน เนี่ยเอาดิ มาดิ 4,000 ถึงแน่ 4,000 ยังไงก็ถึง ไม่น่าจะร่วงทุกคน โอ้โหมีไว้2ตัวไม่ไหลอะ ไม่งั้นได้ตู้มแล้วนะเมื่อกี้อะ ไปต่ออีก30หมด30หมุนนี้จะถอนจริงๆแล้วถ้ามันไม่ให้ตู้มมา คือถ้า bet 40ไหลเนี่ยนะหลักพันเลยนะทุกคน หลักพันเลยนะ เออ64มาโอ้ยอยู่เนี่ย 3,700 3,800เนี่ยทุกคน จะขึ้นก็ขึ้นไม่สุดนะแต่ดีที่มันไม่ร่วงไปมากกว่านี้ ดูทรง bet 40มันไม่จ่ายค่ะนั่นแหละทุกคน โอเคเดี๋ยวหมด12หมุนนี้แคทพอเลย ไม่ไหวแล้ว โอ้โหหมุนทิ้ง นี่ยังไม่ได้ big win เลยโอ้ย800สวยเป็นไงบอกแล้ว บอกแล้วว่าถ้าแค่มันได้ big win bet 40แล้วมันก็ก้อนมาให้เราละใครอยากตามได้เลยนะคะเว็บ messiblue นะไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มแคทลี่ด้วยนะทุกคนลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ